บัดนี้ข้ากลายเป็นความตายผู้ทำลายโลกทั้งปวงประโยคนี้ของออฟเฟนไฮเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมสำหรับยุคปัจจุบัน
อืม จริงประโยคเนี้ยฟังฟังกี่ครั้งก็ยังดูขนลุกอยู่ไม่ใช่เพราะว่าแบบเพราะแกชนะสงครามนะตอนที่แกพูดอะอารมณ์แกคงแบบแกรู้แล้วอะว่าแกกำลังปลดปล่อยปีศาจที่ไม่มีวันเอากลับคืนมาได้แล้วอะ
ได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุด
ใช่คือถามว่ามันควรไหมที่สร้างระเบิดนิวเคลียร์ออกมาทั้งที่คือไอ้นิวเคลียร์เนี้ยมันผิดศีลธรรมไหมเพราะว่ามันก็ช่วยทำให้จบสงครามได้เร็วแล้วก็อาจจะช่วยชีวิตแบบว่าคนได้อีกนับล้านล้านแต่ก็ยอมแลกชีวิตคนนับแสนจะบอกว่ามันสามารถหยุดสงครามโลกได้จริงแต่มันทำให้เกิดสงครามเย็นอ่ะอีกเป็นเอออีกเป็นศตวรรษเลยนะ
ต่อมา จนถึงปัจจุบัน
ใช่อืม
กลายเป็นว่าคนสะสมหัวรบเยอะขึ้น
นั่นแหละจริงๆแล้วแบบว่ามนุษย์เราแม่งสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองขึ้นมา
เหมือนตอนจบออฟเฟนไฮเมอร์ที่ออฟเฟนไฮเมอร์คิดในจินตนาการว่ามีหัวรบบินไปทั่วโลก
อืมคือเราสร้างมันขึ้นมาแล้วเราก็รู้อยู่กับใจว่าเราไม่สามารถควบคุมมันได้
แต่มันก็ไม่ทันแล้ว
แล้วเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วย
เพราะเราสร้างไปแล้ว
ใช่